ครับ ผ่านข่าวสงครามเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของอิสราเอลมาได้นะครับ กับเช้าวันจันทร์ ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วย Technical Analysis ตอนนี้แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร สงครามที่บอกว่าครุกรุ่นพร้อมระเบิดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวันจันทร์เป็นช้อยสุดท้าย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเชื่อถือได้ไหมกับข่าวสิ่งเหล่านี้ ปัจจัยเทคนิค จะบอกกับเราว่าไง จะเฉลย จะเฉลยคำตอบนั้นให้กับเราว่าอย่างไร เรามาดูกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากด้วยครับสมาชิกทุกท่าน กับ up skill การซื้อขายทองคำนะครับ กับผมนะครับ ธนายุทธ ด้วยราคาตรงนี้เลยนะครับ พร้อมเจอกันวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นที่ ซี พี เอฟ Tower ถนนวิทยุนะครับ ใครสนใจก็ทัก inbox ไปได้นะครับ กับคอร์สมินิสัมมนาสั้นๆของเรา โอเคนะครับ ไปกันต่อเลย ไปดู Technical Analysis ว่าบอกอะไรกับเราบ้าง ครับ จะเห็นว่าจากกราฟ Time Frame ราย Day นะครับ Time Frame ราย Day รายวัน วันละแท่งของทองคำ บอกกับเราพอสมควรนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีอินดี้อะไรนะครับ เราก็มาดูกันเลยว่า เอ๊ะ เจ้ากราฟเปล่าๆเนี่ยมันบอกอะไรกับเราได้บ้างเหรอ เราก็มาลากกันไปด้วยเส้นตรงอย่างนี้เลยนะครับ จะเห็นว่า ราคานะครับทำสามเหลี่ยมมา แบบนี้นะครับ อ่า ราคาขึ้นมา แล้วเข้ามาทำ swing sideway อยู่ในสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วทะลุออก หลังจากทะลุทะลุออกแล้ว ขอโทษครับ ราคาก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็มาทำสามเหลี่ยมอยู่บนนี้อีกหนึ่งสามเหลี่ยม ประมาณนี้นะครับ พอทำสามเหลี่ยมแบบนี้แล้ว สมาชิกก็จะเห็นว่า มีการเบรกออก เบรกออกยังไงครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตทำอย่างนี้ครับ ปื๊ด สามเหลี่ยมอย่างนี้ดีกว่า อ่า ลากผ่านอย่างนี้ลงมานะครับ แล้วมีการเบรกออกเห็นไหมครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ อ่า เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ มีการเบรกออกทำ higher high ของราคาทองคำแท่งไทยนะครับ อันนี้ขอโทษด้วยครับ เป็นราคาทองคำแท่งไทย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น Gold Spot ก่อนครับ สักครู่นะครับ มาดู Gold Spot นะครับ จาก low ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ ราคาขึ้นมานะครับทำ high แล้วสวิงตัว เบรกขึ้นมานะครับ แล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำ high ครับ แล้วสวิงตัว แบบนี้ครับ ถ้าเรามองรูปแบบการสวิงตัวนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันทำสามเหลี่ยมอยู่แบบนี้ครับ พอเบรกสามเหลี่ยมก็วิ่งต่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาทำสวิงตัวทำสามเหลี่ยมด้านบน แล้วเกิดการ breakout ออกไป อย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ จะเห็นว่ามีการ breakout ออกไปใช่ไหมครับ สมาชิกทุกท่าน อันนี้เป็นราคา Gold Spot แล้วนะครับ เมื่อสักครู่มันคือทองคำแท่งไทยนะครับ รูปแบบคล้ายกันเห็นไหมครับ ทั้ง Gold Spot และทองคำแท่งไทยรูปแบบคล้ายกันนะครับ เพราะเมื่อกี้นี้เผลอไปเปิดทองคำแท่งไทยไปรอบนึงแล้ว การ breakout ออกไปจากสามเหลี่ยมนะครับ มีการย่อตัวลงมาเมื่อวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ นี่คือการ throwback แล้ว breakout ใช่ไหม เราก็ต้องมาดูกันครับ มีหลายๆท่านนะครับ กูรูหลายท่านนะครับ บอกว่าการเบรกนี้เนี่ย มันเบรกแล้วมัน มัน fail แล้วนะครับ การนี้มัน fail แล้ว แล้วตอนนี้มันกำลังลงแล้ว หลายๆท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ การ breakout เนี้ยมัน fail ไปแล้วนะครับ มันทำคลื่นห้าแล้วคลื่นห้านั้นมันล้มเหลว มันใช่คลื่นห้าล้มเหลวหรือเปล่านะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ตรงนี้มันใช่คลื่นห้าไหม และคลื่นห้านี้มันล้มเหลวไปที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเมื่อวันศุกร์ใช่ไหม สวัสดีครับพูก พูกว่าใช่ไหมครับ ตรงนี้ห้ามันล้มเหลวแล้วจริงเหรอ อย่างที่กูรูหลายท่านนะครับ หลายสำนักก็บอกว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม บางสำนักก็บอกว่ายังไม่ล้มเหลว ตรงนี้เราก็ลองมารอดูกันครับ เพราะว่าการ throwback ตรงนี้นะครับยังไม่ได้บอกอะไรกับเรานะครับว่า throwback เสร็จแล้วหรือยังนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าการ throwback นี่มัน throwback ลงมาที่สามเหลี่ยมแล้วมันเสร็จแล้วหรือยัง เข้าใจตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราลองไปดูกันครับว่าแนวโน้มหลักเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันที่แนวโน้มหลักเลย แนวโน้มหลักเป็นอย่างไร เราไล่กันลองดูตั้งแต่ time frame ใหญ่ ใช่ครับ ไม่แน่ใจ อ่า เรามาดูกันที่ time frame ใหญ่ครับพูก time frame ใหญ่ราย month นะครับราย week เออราย month ครับ วันนี้เราก็มีเวลาเนาะพอที่จะรอข่าวสงครามได้ เราก็มีวิเคราะห์กันแบบว่า time frame ใหญ่ๆกันไปเลยนะครับ จากการวิ่งขึ้นมานะครับ เมื่อปี สองพันสิบสอง เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วทำ high สูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบ เหรียญ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วเลยนะครับ ที่ time frame ราย month เลยนะ แล้วทำรูปแบบ Cup and Handle ใช่ไหมครับ ทำรูปแบบ Cup and Handle ลงมาครับ ทำ Handle แล้ว Break out ออกมาได้ครับ แล้ว Break out ออกมาได้ Break out Handle ออกมาได้แบบนี้ครับ ครับ จำได้ครับ Cup and Handle เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ที่สร้างเอาไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ นี่ time frame ราย month นะครับ ใครจำได้ขอ ห้า คนละหนึ่งตัวก่อน <laughs> time frame ราย month เลยคุณยุทธเล่นซะ time frame ใหญ่เลยบางท่านบอก ไม่ได้ครับ ถ้าเราจะดูแนวโน้ม เราต้องไปดูแนวโน้มจาก time frame หลักนะครับ ซึ่ง time frame หลักบอกอะไรกับเรา เราก็ต้องไปดูกันต่อไปเลยนะครับพอมัน breakout เสร็จแล้วนะครับ แน่นอนครับ breakout เส้นที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วทะลุวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วทะลุวิ่งขึ้นมาจนปัจจุบันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รูปแบบนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วนะครับ ถือว่าสำเร็จแล้วนะ ณ เวลานี้เหลือแต่เป้าหมายว่ามันจะวิ่งไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ เป้าหมาย Cup and Handle จะไปได้แค่ไหน ตรงจุดนี้สำคัญนะครับ ดังนั้นการขึ้นมาครั้งนี้ เราก็เลยต้องรอดูครับว่า เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วมันจะขึ้นทำเป้าหมายได้ประมาณไหนล่ะ เป้าหมายนั้นจะไปได้ประมาณไหน ซึ่งตรงจุดนี้ครับ หลายๆท่านก็รอดูอยู่เช่นกันว่า เออ นั่นนะสิ ตอนนี้เนี่ยบางท่านเนี่ยมองไปที่ เอ่อ สามพัน เหรียญกันเลยนะครับ เราก็ต้องรอดูครับ Time Frame ราย month บอกว่ายังไม่รู้ โอเคนะ ไปต่อที่ Time Frame ราย week เลยนะครับ เมื่อมันบอกว่ายังไม่รู้ว่าเป้าหมายนั้นจบแล้วหรือยัง เสร็จแล้วหรือยัง แล้วก็ไปดูกันต่อที่ Time Frame ที่เล็กลงไปครับ ราย week นะครับ จำ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญอันนี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะเอาไปใช้แล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณลัตตลี สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญเมื่อสักครู่ของ Time Frame ราย week ซึ่งเป็น Handle จำได้ไหมครับ and Handle ที่มันทะลุแนว Handle ออกมานะครับ นี่ก็คือการทะลุแนว Handle ออกมานะครับ โอเคนะ ไปต่อเลยนะครับ นี่คือแนว Handle นะครับ จำได้นะครับ ถ้าผมวาดอีกทีหนึ่งมันก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วสร้าง Handle ตัวนี้นะครับ แล้ว Break out ออกมาแบบนี้ โอเคนะ ที่บอกเอาไว้ที่ราย month เมื่อสักครู่ แต่ตอนนี้เรามาที่ Time Frame ราย Week กันแล้วนะครับ Time Frame ราย Week เราก็เลยนำมาดูว่า เอ๊ะ ไอ้การ Break out เนี่ย คลื่นมันเริ่มต้นจากไหน สวัสดีครับพี่ซิลี ครับ คลื่นมันเริ่มต้นจากไหน คลื่นมันเริ่มต้นจากพัน หกร้อยสิบสี่ เหรียญตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญตรงนี้มันเริ่มต้นขึ้นมาเนาะ แล้วมันก็ swing high swing low ไอการทำ handle อันนี้นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็ swing high มาทำ high ที่ สองพันแปดสิบเอ็ด แล้วย่อตัวลงไปทำ สองพันแปดสิบ หลังจากนั้นดีดตัวขึ้นมา ทะลุแล้ววิ่งขึ้นมา แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเจ้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเป็นต้นมาถูกต้องนะครับ จาก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเป็นต้นมาครับที่วิ่งขึ้นมานี้เนี่ย มันจบคลื่นแล้วหรือยังครับ เจ้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญตรงนี้ใครว่าจบแล้วบ้างครับ จาก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญที่วิ่งขึ้นมา time frame ราย week อันนี้ครับ เราไปดูกันต่อเลยนะครับ ว่ามันจบแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาดูด้วย pattern แล้วว่าเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้าง หนึ่ง เราต้องนำอะไรมาใช้ครับ trend line หนึ่งคือเราต้องนำ trend line มาใช้ในเมื่อเราไม่รู้มันจบแล้วหรือยัง เราก็ต้องดูว่าเทรนนั้นถูก breakout แล้วหรือยังถูกต้องไหมครับทุกท่าน ถ้าใครว่าถูกขอ ห้า สองตัวครับ ก่อนที่จะไปใช้เทคนิคอื่นนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้เทคนิคอื่นเลย เราแค่ดูว่า trend line นะครับยังวิ่งราคายังวิ่งอยู่ในเทรนไหมนะครับ ในเมื่อรายสัปดาห์บอกว่าเบรกขึ้นมาแล้วมันจบแล้วหรือยัง เราก็ไปดูเทรนเลยครับ จุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ถูกต้องไหมอ่า นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สอง จุดที่สาม เราได้จุดสามจุดแล้วเนาะ จากหนังสือ จากหนังสือของเราครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ ก็จะมี trend line บอกเอาไว้เขียนเอาไว้ในนี้นะครับ ทุกท่านก็ลองไปเปิดอ่านดูนะครับ มีเทคนิคอยู่ ห้า ชนิดหนังสือเล่มนี้ เรานำเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้มาเรียนรู้ฝึกฝนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีหนังสือนะครับ แล้วเราก็ฝึกฝนด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับ ไปกันต่อเลยเนาะ trend line หลักการคือจุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ไปเลยนะครับเมื่อเราได้จุดสามจุดมาแล้ว เราก็ตีเลยสิครับ เทรนจะรอช้าอยู่ใหญ่ นี่ครับ เส้นที่หนึ่งคือ จากจุดที่หนึ่งลากผ่านจุดที่สอง ได้มาละหนึ่งเส้นนะครับ กับการวิ่งขึ้นมาครั้งนี้อ่าแล้วทำอย่างไรต่อครับ โคลนนิ่งเส้น Copy เส้น โคลนนิ่งเส้น เอาไปไว้ที่ด้านบน แบบนี้ เมื่อเราได้เทรนสีเขียวคู่ขนานสีเขียว เราจะเห็นว่าราคา นะครับ วิ่งทะลุเทรนคู่ขนานสีเขียวขึ้นไปด้านบนเลย เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพเนาะอ่า เห็นภาพใช่ไหมเนี่ย การวิ่งอันนี้เนี่ย ขึ้นมาย่อตัวลงแล้วขึ้นมาทะลุเทรนขึ้นมาเลยเหรอครับ แล้วมายืนด้านบนแบบนี้ เห็นภาพนะครับ ยืนบนเทรนคู่ขนานสีเขียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกว่าเป็นขาลงแล้ว ใครเชื่อบ้างครับ มีใครเชื่อบ้าง ถ้าใครเชื่อกด ศูนย์มาหนึ่งตัว <laughs> ก็ราคายังเป็น uptrend อยู่ แล้ววิ่งอยู่บนเทรนเส้นเทรนด้านบนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นราย week บอกว่าตรงนี้ยังคงเป็น uptrend อยู่แน่นอน เพียงแค่ว่า uptrend นั้น การสวิงนั้น swing high เนี่ยมันจบแล้วหรือยัง ถ้า swing high จบก็อาจจะต้องย่อตัวลงมาเพื่อทำ swing low แล้วก็เป็น uptrend ต่อไป ถูกต้องไหมอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ราย week บอกว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ โอเคนะ อาจจะมีการจบ swing high ทำจุดสูงอ่าแล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงเพื่อสวิงทำ low ประมาณนี้แล้วก็เป็นการสวิงตัวในแนว uptrend ต่อไป เข้าใจความหมายเนาะ uptrend ก็คือต้องมี higher high ใช่ไหมครับ เนาะ higher low higher high higher low ประมาณนี้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ ตามทฤษฎีดาวเลยนะ อันนี้พูดถึงทฤษฎีดาวด้วยนะ เพราะนั้นทุกท่านอย่าลืมไปอ่านหนังสือเรื่องทฤษฎีดาวด้วยนะครับ ว่าทฤษฎีดาว สอนเราไว้ว่าอย่างไรบ้างนะ โอเคนะครับ ไปต่อว่าในเมื่อราย week บอกแบบนี้ยังเป็น uptrend อยู่ เพียงแค่ว่า uptrend นั้นมันจบแล้วหรือยัง พอสิ่งนี้เสร็จเราก็แถมด้วยเทคนิคอีกหนึ่งชนิด นั่นคือ Bollinger Band ตอนนี้ Bollinger Band ครับ สังเกต Bollinger Band ให้ดี ขยายมาดูกันนะครับ สมาชิกทุกท่านสังเกต Bollinger Band ครับ การที่ราคาวิ่งขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินเนาะที่บอกว่าวิ่งขึ้นมานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ สาม สัปดาห์ที่แล้ว ก็คือตั้งแต่ต้นเดือน ภายในเดือนกรกฎาคมเลยนะครับ ราคาเนี่ยนี่เป็นกราฟรายสัปดาห์เนาะดังนั้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยเขาขึ้นมาชนเส้น Bollinger Band นี่ครับ ขยายมาดูก่อนนะครับ สักครู่นะ ขยายมาให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่งตรงนี้ครับ Bollinger Band ไม่เปิดนะครับ ไม่เปิดออก ไม่อ้าออกนะครับ ยังคงขวางทางการวิ่งอยู่ ทำให้ราคาย่อตัวลง ชนครั้งที่สองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เมื่อวันศุกร์ ชนครั้งที่สอง Bollinger Band เปิดไหมครับ สมาชิกทุกท่าน Bollinger Band ก็ยังไม่เปิดนะครับ เห็นภาพไหมครับ การชนครั้งที่สองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Bollinger Band ก็ยังไม่เปิดอ้าออก เพราะนั้นบอกให้รู้ว่า ฝ่ายขายยังคงกระหน่ำขายที่ราคานี้อยู่นะครับ ทุกท่านไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนซื้อนะครับ ตอนนี้มีการตั้งราคาขายดักไว้จากรายใหญ่นะครับ เพราะว่ารายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยแน่นอนครับ ก็เปิดสถานะซื้อ buy กันตามข่าวสงครามใช่ไหมมีมีใครบ้างที่เปิดสถานะขาย sell อยู่นะครับ อันนี้แต่ Bollinger Band ราย week เนี่ยยังคงปิดตัวอยู่ เนื่องจากว่า รายใหญ่ยังคงตั้งสถานะขาย sell บริเวณนี้นะครับ ข่าวสงครามที่ว่าอาจจะเป็นข่าวสงครามที่ทำให้ สามารถ สามารถทำอะไร สามารถขายทองคำที่ราคานี้ได้นะครับ เพราะว่าเดิมอาจจะไม่มีคนซื้อถูกต้องไหมราคามันสูง อาจจะไม่มีคนซื้อ ดังนั้นก็เลยมีข่าวสงครามมาเพื่อให้มีคนเข้ามาซื้อในตลาดทำให้คนขายสามารถขายได้นะครับ ทุกๆจุดของราคาทองคำที่วิ่งไปนะครับ ทุกราคาเลยนะครับ จะต้องมีทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับ หากมีใครตั้งออเดอร์ฝั่งซื้อ ก็ต้องมีคนรองรับออเดอร์ฝั่งขาย มันถึงจะ match กันได้นะครับ หรือใครตั้งออเดอร์ฝั่งขาย ก็ต้องมีคนรองรับออเดอร์ฝั่งซื้อ มันถึงจะ match ออเดอร์กันได้นะครับ ออเดอร์มันถึงจะติดนะครับ นี่คือตามหลัก demand supply นะ เพราะฉะนั้นใครบอกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อ่า แปดสิบสาม เหรียญเป็นราคาที่สูง ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนซื้อนะครับ ณ ราคานั้นก็มีคนซื้อ เพราะฉะนั้นฝั่งขาย อ่า ก็ต้องสามารถตั้งสร้าง story เนาะ เขาเรียกสร้าง story เพื่อให้มีคนเข้ามาซื้อไงครับ เมื่อมี story เกิดขึ้น คนเข้ามาซื้อ คนขายก็สามารถขายได้ในราคานี้ โอเคนะ ทุกท่านเข้าใจ demand supply เนาะ โอเค เข้าใจขอ ห้า สาม ตัวครับ ดังนั้นทุกท่านก็จะเห็นว่า เห็นว่าอะไรครับ ตอนนี้ราคาน่ะ เจ้าราคาเนี่ย ขึ้นมาแล้วมายืนบน มายืนบน trend line นะครับ ราย week เนี่ยครับ เห็นไหมครับ การสวิงตัว ขึ้นมายืนนะครับ บน trend line ราย week ณ ตอนนี้เนี่ย เส้นสีเขียวเนาะ ก็ยังคงยืนได้อยู่นะครับ ดังนั้นเจ้า trend line ราย week เนี่ยจึงเป็นตัวตัดสินนะครับว่า ราคาเนี้ย มันจะขึ้น หรือว่า มันจะลง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เส้นสีเขียวเส้นนี้ครับสำคัญมากเลย อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ในเวลานี้ก็เอาเมาส์จิ้มไปครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญครับ อ่า สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูนะครับ เจ้า สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ย มันจะรับราคาทองครั้งนี้อยู่ไหม ถ้ามันเป็นฐานแข็งพอ ฐานที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับราคาแรงขายได้นะครับ มันก็จะสามารถดันตัวขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้เราจึงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าการสวิงเนี่ย สวิงทดสอบตรงนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อไปเห็นภาพไหมครับ เข้าใจตรงนี้นะ นี่คือราย week บอกว่าแบบนี้เลยครับ เพราะ Bollinger Band ราย week Bollinger Band ด้านบนยังไม่เปิดตัวอ้าออกหมายถึงแรงขายยังคงตั้งออเดอร์ sell ไว้บริเวณนี้อยู่นะครับ ไปกันต่อเลยเนาะ เมื่อราย week บอกแบบนี้แล้วยังไงต่อล่ะ อ้าว มันชนแนวต้านและแนวต้านยังคงมีแรงขายอยู่ แนวต้านยังคงมีอยู่ ดังนั้นเราก็ไปดูกันต่อที่ราย day ราย day บอกว่าอย่างไร ไปต่อเลยนะครับ อ่า ขยายมาดูครับกับ Time Frame ราย day ขยายมาดูนะครับ สมาชิกจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวันพฤหัสวันพุธวันพุธ ขยายมาดูนะครับ ชัดๆ มันชนแนวต้านแล้วมันอย่างไรหรือไอ้เจ้าแนวต้านนี้ เราจะเห็นว่าวันอังคารราคา ราคาดันตัวขึ้นนะครับ นี่ วันอังคารดันตัวขึ้น วันพุธดันตัวขึ้นนะครับ เห็นภาพนะครับ วันพุธก็ดันตัวขึ้น พอมาถึงวันพฤหัสเป็นยังไงครับ วันพฤหัสราคาเกิดเป็นแท่งเทียนโดจิใช่ไหมครับ โดจิเครื่องหมายบวกอ่ะที่ไม่มีเนื้อเทียนมีเนื้อเทียนน้อยๆอะครับเขาเรียกว่าโดจิเนาะก็คือราคาไม่ตัดสินตลาดไม่ตัดสินใจนะครับ วันพฤหัสเนี่ยตลาดไม่ตัดสินใจนะครับ จะซื้อดีหรือจะขายดีจะดันขึ้นหรือจะย่อตัวลงวันพฤหัสเนี่ยแท่งเทียนรายวันนะครับ ตอนนี้ราย day เราอยู่ที่ time frame ราย day เนาะเดี๋ยวจะหลง time frame กันซะ พูดมาตั้งแต่รายมัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame ราย day นะครับ วันพฤหัสเนี่ย เราก็จะเห็นว่า time ราย day เนี่ยบอกว่ายังไม่ตัดสินใจนะครับ เข้าใจตรงจุดนี้นะทุกๆท่าน ไปต่อเลยนะ พอวันพฤหัสราย day บอกว่ายังไม่ตัดสินใจแล้วไงต่อ เนี่ยนะครับ วันจันทร์ดันตัวขึ้นมาเนาะ วันอังคาร ดันตัวขึ้นมานะครับ วันพุธดันอังคารพุธจันทร์อังคารพุธดันตัวขึ้นมานะครับวันพฤหัสราคาบอกว่ายังไม่ตัดสินใจนะครับตลาดไม่ตัดสินว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับวันศุกร์ก็ยังคงเป็น pin bar เหมือนเดิมครับ pin bar เนื้อเทียนน้อยๆหรือเป็น doji นั่นเองเพราะมันมีเนื้อเทียนน้อยมากเลยนะครับตลาดก็ยังไม่ตัดสินใจนะครับมาถึงวันนี้ เสาร์อาทิตย์ข้ามเสาร์อาทิตย์มาด้วยข่าวสงครามใช่ไหม ก็ทุกท่านก็คงคิดว่าทองมันจะขึ้นใช่ไหมแต่มาเช้าวันจันทร์ ดูแท่งเทียนของวันจันทร์ครับ ก็ยังคงเป็น ย่อตัวลงไปและดันตัวขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่มีเนื้อเทียนใดๆเพราะนั้นณเวลานี้เอเชียยังไม่เลือกทางนะครับณเวลานี้เลยนะครับเอเชียก็ยังไม่เลือกทางว่าจะขึ้นหรือจะลงดีนะยังไม่มีแท่งเขียวเกิดขึ้นนะครับมีเป็นหางยาวๆแล้วก็มีเครื่องหมายเป็นบวก <laughs> เป็นเครื่องหมายเหมือนโดจินะครับโดจิหางยาวด้านล่างประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องรอดูนะเข้าใจความหมายนะครับเราต้องรอดูนะครับว่า ตลาดจะเอาอย่างไรกันแน่นะครับ ใครเข้าใจตรงนี้กดห้ามาคนละสี่ตัวแล้วตลาดจะเอาอย่างไรกันแน่กับวันจันทร์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ย เลือกที่จะขึ้น แท่งเทียนก็จะเป็นสีเขียวดันตัวขึ้นไปนะครับแต่ถ้าตลาดเลือกที่จะลงแท่งเทียนก็จะเป็นสีแดงดันตัวลงมานะครับเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้จึงเป็นวันที่จะต้องรอดูนะครับไม่ใช่วันนี้วันเดียวครับสัปดาห์นี้ เราก็ต้องรอดูว่าราคาจะมีแท่งเทียนสีเขียวหรือสีแดงยาวๆให้เราได้เห็นบ้างนะครับ เข้าใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเป็นสี แดงยาวๆนะครับแดงยาวๆลงมาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ แดงยาวๆลงมาแบบนี้ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยตัดสินได้นะครับว่ามันจะลงนะครับมันจะลงแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นสีเขียวดันตัวขึ้นไป แบบนี้ ถ้ามีแท่งเทียนแบบนี้นะครับ ราคาก็จะดันตัวขึ้นนะครับเข้าใจนะครับเพราะว่าณเวลานี้ราคายังไม่เลือกทางเนาะเราก็เลยต้องรอดูว่าสัปดาห์นี้ว่ามันจะมีแท่งเทียนสีอะไรกันแน่ ที่เกิดขึ้นนะครับในการที่จะมาสนับสนุน กับ pin bar ตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์ที่แล้วนะครับจนมาทั้งถึงวันนี้วันจันทร์วันจันทร์วันนี้จะมีแท่งเทียนเขียวหรือแดงแบบอวบอิ่มอวบอิ่มเต็มๆนะครับไม่เอาเล็กๆนะแท่งเทียนเล็กๆไม่เอามาตัดสินนะมันเป็น pin bar เล็กๆอย่างนี้เราจะไม่เอานะครับเพราะว่าตลาดไม่ไม่เลือกทางอยู่ดีเนาะเราต้องการแท่งเทียนแบบอวบอิ่มแบบเต็มๆอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นสีเขียวเต็มๆแปลว่าตลาดเลือกที่จะขึ้นนะครับ นี่ time frame ราย day นะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงเต็มๆตลาดก็เลือกที่จะลงนะครับ อันนั้นวันนี้ต้องรอดูวันจันทร์ ถ้าวันจันทร์ยังไม่มีก็ต้องรอดูวันอังคาร วันอังคารยังไม่มีต้องรอดูวันพุธวันพฤหัส จนกว่ามันจะมีแท่งเทียนที่ว่าเนี่ยครับเกิดขึ้น เข้าใจเนาะทุกๆท่าน ตอนนี้จึงเป็นเรื่องของการที่ราคายังคงทดสอบแนวต้านอยู่นะครับ เพราะนั้นเราก็ลากไปเลยครับ นี่ครับแนวต้าน แนวต้านนี้นะครับ ยังคงไม่ทะลุนะครับ ยังคงไม่ทะลุขึ้นไปนะ เข้าใจนะครับทุกท่านแนวต้านนี้ยังคงไม่ทะลุขึ้นไปนะครับผ่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่เราต้องรอดูเลยนะครับ แล้วก็สำคัญตรงที่แท่งเทียนที่จะมาสนับสนุนเจ้าโดจิเมื่อวันพฤหัสกับวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่ามันจะเลือกทางทางไหน เราก็ต้องรอดูรายวันบอกแบบนี้ครับ เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพเนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ รายสัปดาห์บอกว่าเป็นขาขึ้น เป็นขาขึ้น เป็น up trend แต่การ up trend นี้เนี่ยมันยืนบนเทรนด้านบนอยู่ แล้วการยืนนี้เนี่ยจบแล้วหรือยัง มันยืนเพื่อจะดีดต่อหรือสร้างเทรนใหม่ หรือยืนเพื่อจะกลับเข้าไปในเทรนเหมือนเดิมราย week บอกว่าต้องรอดูนะครับ เพราะว่า Bollinger Band แนวต้านเนี่ยบอกให้รู้ว่าแรงขายยังคงทำงานอยู่นะครับ แรงขายยังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญไปได้นะครับ แล้วก็ราย day บอกกับเราว่าไง ราย day บอกว่าตลาดยังไม่เลือกทางนะครับ ยังไม่เลือกว่าจะขึ้นหรือจะลง รอดู ตลาดรอดูอยู่นะครับ รอดูอะไร ก็เท่าที่เรารู้กันนะครับ รอดูข่าวสงครามอิสราเอลจริงหรือเปล่า มันเกิดขึ้นจริงไหม หรือว่าจะแค่แบบว่าเอาเรือรบมา มา มาแบบว่าเข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็จบกันไป เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า อ่า ขน ขนอาวุธสงครามมาแบบประจันหน้ากันแบบซ้ายกับขวายืนกันคนละทางคนละเส้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ อ่า เอามาแล้วก็จับมือกันแล้วก็จากลากันไปอย่างนี้มันก็จบไง ใช่ไหมครับ ใครที่มองว่ามันจะต้องเกิดสงครามขึ้น อ่า ขาเชียร์ก็ซื้อไป ขาที่บอกว่าเฮ้ยไม่หรอกมันแค่เอามาขู่ เอามาขู่ตลาด เสร็จแล้วก็จับมือแล้วก็จากลากันไปจบไปแต่โดยดี อันนั้นขาขายก็ได้ไป ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิก The Search ทุกทุกท่าน คุณยุทธขอให้ทุกท่านใจเย็นๆ รอดูดีกว่า รอดูความชัดเจนของตลาด เอาให้แน่ เอากันให้แน่ จะเกิดสงครามไหม ตอนนี้มีเรื่องเดียวเลยครับ ที่เกิดขึ้นตอนนี้คือจะเกิดสงครามไหม ถ้าเกิด ราคาทองก็ขึ้นไง แต่ถ้าไม่เกิดแค่ขนอาวุธสงครามยุทโธปกรณ์มาเผชิญหน้ากัน แล้วก็จากลากันไปเนี่ย แล้วก็จับมือตกลงกันได้ แล้วก็จากลากันไป เพราะไม่กล้าที่จะทำสงครามกันเนี่ย แน่นอนครับ ราคาก็จะลง เพราะนั้นตรงนี้ขอให้ทุกท่านรอดูนะครับ สำหรับทองคำ วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ รอคอยอย่างเดียวครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน โอเคนะ สวัสดีครับ